สวัสดีครับอาโพส Channel นะครับ จะไปดูคลิปกดติดตามที่ใต้คลิปวิดีโอให้ด้วยนะครับ จะมีรถแต่งสวยๆมาให้เพื่อนๆชมกันอีกเรื่อยๆนะครับ ยังไงขอกำลังใจในการกดติดตามคลิปวิดีโอให้ด้วยนะครับ โอเคครับ งั้นเราไปชมคลิปกันเลยครับ
Okay.